รายการค้าวันที่ ยี่สิบ มกรา จัดทำใบสั่งซื้อให้กับบริษัทไทยซัมซุงจำกัด ตามใบขออนุมัติ เมื่อวันที่ เจ็ด มกรา วงเล็บผู้ขายมีเงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ เข้ามาที่ Smartbiz สามหกหก นะคะ คลิกที่ Procure to Pay ค่ะ เลือกที่ใบสั่งซื้อสินค้า คลิกที่เพิ่มค่ะ ชื่อผู้จำหน่ายนะคะ จะเลือกเป็นไทยซัมซุงอิเล็กทริกจำกัดค่ะ ค้นหาเอกสาร พี อาร์ นะคะ เลือกที่ไทยซัมซุงอิเล็กทริกจำกัดค่ะ วันที่เอกสารเราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนหนึ่งค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ อันนี้จะเป็นรายการค้านะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วให้กดบันทึกได้เลยค่ะ คลิกที่รายการค้านะคะ คลิกที่พิมพ์ค่ะ อันนี้จะเป็นใบสั่งซื้อนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ บริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทริกจำกัดนะคะ